วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับพระหลวงปู่ศุขนะคะ หรือระฆังหลังฆ้อนนะคะ หรือจะเป็นพระรุ่นอื่นก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมที่ไม่ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่านะคะ ด้านบนนะคะก็จะยกซุ้มสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างการแกะลายต่างๆนะคะ ยกซุ้มบนล่างนะคะใบนี้เนี่ยหนักเจ็ดกรัมกว่านะคะ เกือบแปดกรัมนะคะ แล้วก็สภาพดีเป็นตลับทองมือสองนะคะ ไม่มีค่าแรงค่าสีนะคะ ชืบ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็ปิดสนิทดีนะคะ ไล่จากด้านบนก่อนเลยนะคะ ชืบชืบชืบ เป็นแกะลายเป็นกระหนกยาวๆแบบนี้นะคะ สีทองแบบ สะท้อนแสงแล้วแสบตามากนะคะเวอร์นิดนึง <laughs> กินเวอร์ไปนะคะ แล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ ชืบ แล้วก็ด้านบนนะคะ ด้านบนห่วงของเขานะคะ ก็เนื่องด้วยจากว่าตลับเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ห่วงเขาก็ไม่ได้ใหญ่มาก ตามขนาดของตลับก็กำลังดีเลยนะคะ ชึบ แล้วก็ด้านล่างนะคะ บานพับต่างๆ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังแกะลายแบบนี้ ด้านบนเหมือนซุ้มแบบซุ้มดอกไม้นะคะ ตามจินตนาการของเรา แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็แกะลายแบบนี้ค่ะ ดีเทลต่างๆของตลับเนี่ยก็สภาพดีเลยนะคะ แล้วก็เผื่อเป็นใบเล็กๆนะคะ เผื่อว่าท่านไหนตามหาอยู่นะคะ ใส่พระเดี๋ยวคินจะมีวัดขนาดความกว้างความสูงให้ชมนะคะ นี่เลย แล้วก็เปิดด้านในกันดีกว่านะคะ โอ้ น้องแข็ง ขอ ถ้าเปิดได้ จะเปิดนี่ บานพับนะคะ บานพับไม่หลวมนะคะ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ เอ๊ะ อ๋อ อันนี้ อ๋อ ตกใจ นึกว่ามีตอกนะคะ แต่ไม่มีตอก ไม่มีตอกนะคะ แล้วก็ขนาดความกว้างด้านในของตลับนะคะ เอ่อ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เซนนะคะ ตรงกลางเลยนะคะ หนึ่งจุดแปด เซน แล้วก็ความสูงด้านในนะคะ อยู่ที่ สองจุดสี่ห้า เซนนั่นเองค่ะ แล้วก็ปิด นี่ เราก็ใส่ห่วงเข้าไปนะคะ แล้วก็ขนาดความกว้างที่หน้าจอนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า เซน แล้วก็ความสูงนะคะ อยู่ที่ สอง เซนนะคะ น้ำหนักของเขานะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าหนักเกือบ แปด กรัมนะคะ เลขที่ออกคือ เจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง นะคะ เจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง กรัมนะคะ ก็เป็นใบที่เล็กๆนะคะ ใส่เป็นหลวงปู่ศุข หรือระฆังหลังฆ้อน หรือรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ บางท่านก็อาจจะไปใส่รูปถ่ายนะคะ หรือพระเนื้อผงองค์เล็กๆก็ได้เช่นกันนะคะ ก็ไม่ว่าจะรองยางหรือเลี่ยมพลาสติกก็ได้นะคะ ส่งขนาดความกว้างความสูงขององค์พระมาให้คินฐิติเทียบให้ก็ได้เช่นกันนะคะ ยินดีมากๆเลยนะคะ ท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง ไลน์ แอท ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า นะคะ ก็ร้านอยู่ชั้น สาม ห้างบัณฑิตงามวงศ์วาน ร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ เผื่อท่านไหนอยากมาแบ่งปันนะคะ ก็มาได้ทุกวันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลับทองกรอบทองเศษทองผ้าทองคำมาลองตลับนะคะ ก็ยินดีให้บริการมากๆค่ะ วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ